วาจาสังหารคน by ขงเบ้ง เรื่องมีอยู่ว่า ในวรรณกรรมสามก๊กตอน ขงเบ้งนำทัพขึ้นเหนือบุกวุยก๊กครั้งแรกในปีคศ 228 โจจิ๋นแม่ทัพใหญ่ ส่งอองลองขุนนางเฒ่าผู้มากด้วยวาทศิลป์ออกมาเจรจา อองลองพยายามเกลี้ยกล่อมให้ขงเบ้ง ยอมสวามิภักดิ์ต่อวุยก๊ก แต่ขงเบ้งกลับหัวเราะเยาะ แล้วกล่าวต่อกลับว่า
อองลองเอ๋ย อองลอง ท่านเป็นถึงขุนนางเก่าราชวงศ์ฮั่น กลับขายตัวรับใช้โจโฉ ผู้กดขี่ฮ่องเต้ รับใช้โจผี ผู้ล้มล้างราชวงศ์ฮั่น ท่านไม่ละอายแก่ใจหรือ ที่หักหลังแผ่นดินเกิดของตน
คำพูดราวคมดาบแทงทะลุถึงหัวใจ อองลองหน้าเปลี่ยนสี พยายามโต้ตอบแต่พูดไม่ออก สุดท้ายด้วยความอับอาย โกรธแค้นและอายุที่มาก เขาตะโกน เอื้ออ จนกระอักเลือดตกจากหลังม้า สิ้นใจตายต่อหน้าทัพทั้งสอง นี่แหละครับ ขงเบ้งด่าคนจนตาย